การบ่นนะคะถือเป็นเรื่องปกตินะคะโดยที่เราคิดว่าใครๆก็บ่นได้ แต่ถ้าเกิดมีในเรื่องราวของความรู้ใหม่ที่เราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าการบ่นมีโอกาสทำให้เราเกิดก่อการเสี่ยงการเป็นโรคมากมายค่ะ เพราะในเรื่องราวของนะคะงานของวิจัยมีการบอกว่าการบ่นเนี่ยนะคะทำให้เรานำพาไปสู่ขั้วพลังลบของการใช้ชีวิตนะคะและมีโอกาสทำให้สมองส่วนหน้าที่เรียกว่าฮิปโปนะคะแคมปัสเนี่ยเกิดการลดตัวลงค่ะ และเมื่อไหร่สมองส่วนนี้ลดตัวลงนะคะมันจะทำให้นะคะมีโอกาสเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ รวมทั้งนะคะมันจะทำให้หลั่งสารเคมีต่างๆจากความรู้สึกในการบ่นแน่นอนละมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี มันก็เป็นตรงกันข้ามก็รู้สึกที่แย่ เมื่อรู้สึกที่แย่สารเคมีจากสมองก็หลั่งแต่เรื่องแย่ๆให้กับร่างกาย ดังนั้นจง